There's nothing like a Formula One race weekend.
F1 The Movie โดดเด่นด้วยการถ่ายทำในสนามแข่ง F1 จริงทั่วโลก เช่น Silverstone ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ต้องการสร้างภาพยนตร์แข่งรถให้ออกมาสมจริงที่สุด จึงได้ Toto Wolff หัวหน้าทีม Mercedes เอ เอ็ม จี Petronas เอฟ วันแนะนำให้ใช้รถ
The cameras that we've developed for this film are able to deliver that big screen experience.
Formula ทู ที่ดัดแปลงและติดตั้ง กล้องขั้นสูง เพื่อจับภาพความเร็วและแรง G ได้อย่างสมจริง
And pan.
ก่อนการถ่ายทำนักแสดงอย่างแบรด พิตต์และแดมสัน อีดริส ซึ่งรับบท นักขับทีมเอ
What I love about IMAX is you're getting the most immersive experience, not just because of the size of the screen,
พี เอ็กซ์จี พีในเรื่องได้ฝึกขับรถแข่งที่สนามต่างๆ เช่น สนามซิลเวอร์ สโตนช่วง British Grand Prix โดยไม่รบกวนการแข่งขันรวมถึงการถ่ายทำในสภาพแวดล้อมจริงต่อหน้าผู้ชมหลักแสน
but the quality of the sound.
ยังช่วยเพิ่มความตื่นเต้น และความสมจริงให้กับภาพยนตร์อีกด้วย โดยใช้รถแข่งจริงที่ติดตั้งกล้องพิเศษแถมทีม
Trying to capture the experience of being inside a Formula One car.
งานยัง ตั้งโรงรถของทีม เอ พี เอ็กซ์ จี พี ในเรื่อง นั่นคือ Mercedes และ Ferrari ที่ Silverstone เพื่อ ความสมจริง
We would have up to four cameras on each car.
ผ่านการถ่ายทำจากกล้อง ยี่สิบสี่ ถึงสามสิบ ตัวพร้อมกันใน เวลาเพียงสิบถึงสิบ
We actually have cameras that we can move while we're shooting.
ห้านาที ความกดดันและ บรรยากาศการแข่งขันนี้เองที่ช่วยสร้างความสมจริง และตื่นเต้นให้กับภาพยนตร์เป็นอย่างมาก
There's no way we could have made this film without the tight partnership with Formula One. The access they gave us was just absolutely incredible.
ใน F1 Pit Stop คือหัวใจของการแข่งขัน การเปลี่ยนยางสี่ล้อในเวลาอันรวดเร็ว ต้องการความแม่นยำ และการประสานงานที่สมบูรณ์แบบ F1 The Movie จึงนำเสนอฉาก Pit Stop ที่ตื่นเต้นไม่แพ้การแข่งขัน
I wanted to capture.
โดยทีมงานได้ศึกษาและจำลองการทำงาน
These aren't movie cars, these are race cars from the start that we developed with Mercedes A M G.
ของทีม pit จาก Mercedes เอ เอ็ม จี Petronas F1 และทีมอื่นๆ เพื่อให้ทุกขั้นตอนสมจริงตั้งแต่ยกตัวรถไปจนถึงถอดใส่ยาง
Specifically to help give this film that kind of grounding.
อย่างรวดเร็ว เลวิส แฮมิลตัน และทีมงาน F1 อธิบายว่า
Qualities were
Pit Stop คือการเต้นรำที่ทุกคนต้องเป๊ะ โดยมีช่างกว่า ยี่สิบ คนฝึกฝนจนเป็นหนึ่งเดียว
Mercedes A M G in the world of F one was an incredible partner, working hand in hand with their designers and engineers to find cavities under the radiators where we could place the camera recording equipment.
แบรดพิตต์และแดมสันอีดริส ได้ฝึกกับทีม pit จริงเพื่อ เรียนรู้จังหวะและความ กดดันของการ ทำงานในเวลาไม่กี่วินาที ฉาก pit stop ในภาพยนตร์จึงถูกออกแบบให้ผู้ชมรู้สึก ถึงความตึงเครียดและความเร็วราวกับชีวิตแขวนอยู่บน เส้นด้าย
So there was a lot of innovation.
ร่วมดำดิ่งสู่โลกแห่งการแข่งขันที่ดุเดือดและเร้าใจ ใน F1 The Movie
They go fast. They go fast. And they love it.
That's fun. I just want to keep on going.
That was really good, guys. Yeah, good job. Great fun.